สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการตอบคำถามนะครับ ของแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ในตอนที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการตอบคำถามเนี่ยในตอนที่สองเนี่ยเราจะตอบอย่างไรนะครับ คิดอย่างไร ตอบอย่างไรนะครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับ มาแล้วครับ แผนภูมิรูปวงกลมนี้นะครับ แสดงจำนวนนักเรียนสมัครชมรมกีฬาแต่ละประเภทจำนวน สองร้อย คนนะครับ สังเกตนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบนะครับ ก็คือวงกลมพื้นที่วงกลมทั้งหมดนี้นะครับ คือนักเรียนจำนวน สองร้อย คนนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ แต่ว่าแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยจะให้จำนวนนักเรียนในแต่ละชมรมกีฬาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นสีเขียวนี่ก็เป็นชมรมฟุตบอลนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีแดงก็จะเป็นชมรมบาสเกตบอลนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แยกตามสีนะครับ นะครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คำถามที่หนึ่งนะครับ คำถามที่หนึ่งถามว่า ชมรมกีฬาประเภทใด มีนักเรียนมากที่สุดจำนวนกี่คน และชมรมกีฬาประเภทใด มีนักเรียนน้อยที่สุดจำนวนกี่คน ถามนะครับ มีทั้งหมด สี่คำตอบใช่ไหมครับ อ้าว เรามาดูนะครับ จากแผนภูมิรูปวงกลมนี้ ทุกคนจะต้องจำได้ว่าในพื้นที่วงกลมทั้งหมดนี้ มีนักเรียนที่อยู่ในชมรมกีฬาทุกประเภท สองร้อย คนใช่ไหมครับ ตรงนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าชมรมกีฬาประเภทใดมีนักเรียนมากที่สุด เราก็จะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวคือชมรมกีฬาฟุตบอลนะครับ มีมากที่สุดเลยนะครับจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโจทย์ให้ตอบเป็นจำนวนคนใช่ไหมครับ ส่วนชมรมกีฬาประเภทใดที่มีนักเรียนน้อยที่สุด เราก็จะเห็นเลยว่าเป็นชมรมแบดมินตันสีฟ้าใช่ไหมครับ มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้เป็นจำนวนคนนะครับ ดูซิว่าทำยังไง ก็คือดูนะครับคำตอบแรกนะครับ ชมรมฟุตบอลมีนักเรียนมากที่สุดนะครับ มีจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดนะครับ นักเรียนในชมรมทั้งหมด ซึ่งนักเรียนจะต้องจำได้ว่านักเรียนในชมรมทั้งหมดก็คือ สองร้อย คนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ ของก็คือคูณนะครับ คูณกับนักเรียนทั้งหมดในพื้นที่วงกลมก็คือ สองร้อย คนนั่นเองนะครับทำการตัดทอนเศษส่วนนะครับเดือนแม่ หนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง นะครับ สี่สิบ คูณกับ สอง ก็เป็น แปดสิบ คน ทันไหมครับ ต่อไปนะครับ คำถามนี้นะครับ ที่ถามว่าและชมรมกีฬาประเภทใดมีนักเรียนน้อยที่สุด เราก็จะเห็นเลยว่าเป็นชมรมแบดมินตันนะครับ มีนักเรียนน้อยที่สุด ซึ่งมี จำนวนอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอย่าลืมนะครับเป็นของนักเรียนชมรมทั้งหมดในพื้นที่วงกลมนะครับ ก็คือเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณกับสองร้อยตัดทอนเศษส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วก็คูณเข้าไปก็จะได้สิบคน ข้อที่หนึ่งทันไหมครับ ต่อไปนะครับ คำถามข้อที่สองครับ เขาบอกว่า ชมรมตะกร้อและชมรมบาสเกตบอลมีจำนวนรวมกันกี่คน เมื่อเราพิจารณาจาก แผนภูมิรูปวงกลมแล้วเราจะเห็นว่าชมรมตะกร้อนี่ เป็นสีน้ำเงินนะครับมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และชมรมบาสเกตบอลก็เป็นสีแดง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ นะครับรวมกันกี่คนแสดงว่าให้เอามา เอามาบวกกันนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ก็บวกกันได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ไม่ใช่ สามสิบห้า คนนะครับบวกแล้วได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องนำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเปลี่ยนให้เป็น จำนวนคนนั่นเองนะครับ ดูซิว่า คิดอย่างไร นะครับ เขาก็จะตอบว่าชมรมตะกร้อและชมรมบาสเกตบอลมีจำนวนรวมกันเห็นไหมครับเอาเปอร์เซ็นต์มาบวกกันนะครับได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไร ของนักเรียนในชมรมทั้งหมดนะครับของชมรมกีฬาทั้งหมดในพื้นที่วงกลมนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเศษส่วนนะครับแล้วก็คูณกับจำนวนทั้งหมดนะครับตัดทอนเศษส่วนเหมือนเดิมนะครับ ได้คำตอบเท่ากับเจ็ดสิบคนนะครับลองคำนวณดูก็ได้นะครับว่าใช่ไหมนะครับ ต่อไปนะครับเข้าสู่ข้อที่สามแล้ว ข้อที่สามนะครับคำถามคือ ชมรมฟุตบอลมีจำนวนนักเรียนมากกว่าชมรมบาสเกตบอลกี่คนนะครับชมรมฟุตบอลก็คือสีเขียวนะครับ ชมรมบาสเกตบอลก็คือสีแดงนะครับนะถามว่ามากกว่ากี่คนนะครับถ้าเอาเปอร์เซ็นต์ลบกันมันก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ มากกว่าอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบห้า คน ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้เป็นคนนะครับมาดูซิว่าทำยังไง อ้าวชมรมฟุตบอลนะครับมีจำนวนนักเรียนมากกว่าชมรมบาสเกตบอล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ สิบห้า คน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่วงกลมทั้งหมดก็คือนักเรียนในชมรมทั้งหมด นะครับจากแผนภูมิรูปวงกลมที่กล่าวไว้ข้างต้นว่ามี สองร้อย คนใช่ไหมครับ นะเปลี่ยน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเศษส่วนนะครับ แล้วก็คูณกับจำนวนทั้งหมดคือ สองร้อย นะครับ สองร้อย คนนะครับ คำนวณแล้วก็จะได้ สามสิบ คนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำถามสุดท้ายแล้ว คำถามข้อที่สี่ เขาบอกว่าถ้าชมรมกีฬาทุกชมรม ต้องการนักเรียนที่มีทักษะด้านกีฬาดีเยี่ยมให้กลับมาสมัครในชมรมเดิมปีหน้า อย่างน้อยร้อยละยี่สิบเจ็ดของแต่ละชมรม แล้วปีหน้าชมรมวอลเลย์บอล ควรมีนักเรียนกลับมาสมัครในชมรมเดิมอีกครั้งอย่างน้อยกี่คน ข้อความยาวมากแต่ถ้านักเรียนอ่านแล้วนะครับ ต้องเข้าใจว่า เขาหมายถึงว่า ปีนี้ นักเรียนที่สมัครชมรมกีฬาของตนเองเนี่ยในแต่ละชมรมเนี่ยจะมีกี่คนก็แล้วแต่นะครับแต่ปีหน้า จะต้องกลับมาอย่างน้อย ร้อยละยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งเขาถามว่าอย่างชมรมวอลเลย์บอลเนี่ย นะครับ ปีนี้มีอยู่กี่คนก็แล้วแต่แต่ปีหน้าต้องกลับมาร้อยละยี่สิบเจ็ด เข้าใจไหมครับ ดูนะครับ เราสังเกตว่าในปีนี้ ชมรมวอลเลย์บอลนะครับก็คือเอ่อ สีม่วงนะครับมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็จะทำ เปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เป็นจำนวนคนก่อน ซึ่งเราจะเห็นว่าปีนี้นะครับชมรมวอลเลย์บอลมีจำนวนนักเรียนอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนในชมรมทั้งหมดใช่ไหมครับก็คือเศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยนะครับ คูณกับสองร้อยก็คือนักเรียนในชมรมนะครับทั้งหมดในพื้นที่วงกลม แล้วก็คำนวณออกมานะครับ ได้สี่สิบคนใช่ไหมครับสรุปคือ พื้นที่สีม่วงก็คือนักเรียนที่อยู่ในชมรมกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมีอยู่สี่สิบคน ซึ่งสี่สิบคนนี้ ปีหน้าจะต้องกลับมาใหม่นะครับอย่างน้อย ร้อยละยี่สิบเจ็ด ก็คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ดังนั้นปีหน้า จะต้องกลับมาใหม่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนเดิมก็คือณเวลานี้คือสี่สิบคนใช่ไหมครับดังนั้นของนี่คือของเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ดังนั้นควรมีนักเรียนกลับมาสมัครชมรมวอลเลย์บอลอีกครั้ง ในปีหน้า ก็คือเศษยี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ของ จำนวนนักเรียนสี่สิบคนที่มีอยู่ณเวลานี้นั่นเอง เรามาดูนะครับสำคัญที่การคำนวณ ถ้าไม่ได้ตัดทอนเศษส่วนจะสังเกตว่าให้เอายี่สิบเจ็ดคูณกับสี่สิบไปเลยนะครับ ถ้าคูณเสร็จมันจะได้ หนึ่งพันแปดสิบ ใช่ไหมครับ หนึ่งพันแปดสิบ เศษ หนึ่งพันแปดสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อยก็คือเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ มันก็จะได้ สิบจุดแปดศูนย์ นะครับ สิบจุดแปดศูนย์ ศูนย์ตัวหลังไม่เอานะครับก็จะเป็น สิบจุดแปด คน แต่นักเรียนครับ คนเนี่ย สิบจุดแปด คนนี่แสดงว่ามันมันไม่เต็มคนเนี่ยใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะใช้การประมาณค่านะครับ ประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้เป็นจำนวนนับนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าการประมาณค่าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ปัดลงนะครับ ก็จะเป็น สิบ เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะปัดขึ้น สังเกตนะครับ สิบจุดแปด นะครับ แปด ปัดขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด คนนะครับ ดังนั้นเรื่องการประมาณค่านักเรียนจะต้องนำความรู้ตรงส่วนนี้มาใช้ในการตอบคำถามเรื่องแผนภูมิรูปวงกลมด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดต่อนะครับ ถ้านักเรียนสงสัยตรงส่วนไหนนะครับ ของแบบฝึกหัด ก็ให้นักเรียนสอบถามคุณครูได้ในไลน์นะครับ ในวันนี้นะครับ คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ